อโคจรสตูดิโอและโคโยตี้พิกเจอร์ภูมิใจเสนอ การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ ของซุปเปอร์ฮีโร่ ผู้มีความเร็วเหนือใคร เขากลับมาเพื่อช่วยเหลือ
รู้ไหมวันนี้วันอะไร
ผู้ที่อยู่ในภาวะ ตึง เครียด ไม่ต้องดึง ก็ตึงได้
จำได้ไหมวันอะไร
ตึงยิ่งกว่าหนังกระติก เมื่อเขามาทุกปัญหาจะคลี่คลาย
สุขสันต์วันเกิดจ้ะ
เมื่อเขามา ทุกคนวางใจได้
นี่ไม่ใช่วันเกิดเราซะหน่อย
ตึงกว่าเดิมอีกคราวนี้ เขากลับมาเพื่อช่วยเหลือ
คุณ cutto โปรเจกต์คุณเป็นไงมั่ง
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในคอมดีกว่า
ผู้ที่อยู่ในสถานการณ์กดดัน ยิ้มให้กันแต่กดดันเหลือเกิน อาจจะมีการเชิญไปเป็นฟรีแลนซ์ แต่ถ้าเขามาปัญหาจะหมดไป สุดยอด เขากลับมาเพื่อช่วยเหลือ
โค้ชอดทนไว้ก่อนเว้ย
ผู้อยู่ภายใต้ความเจ็บปวด
กูไม่ไหวแล้วว่ะ
แค่เปิดแอป กดรูปมอเตอร์ไซค์ ใส่ที่อยู่ที่จะให้รับ และที่อยู่ที่จะให้ส่ง แล้วกดเรียก
ฝากบอก ป๋ากลับมาด้วยนะว่ากูรักเขาอะ
ไม่นะไม่ไม่
เขาจะมาในทันที แล้วนี่อะไร ในถุงนั่นอะไร
เฮ้ยโค้ชเข้ามาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยจริงดิ
อ้าวแค่หิวเหรอไอ้บ้านึกว่าโดนแทงโธ่ ไป ไม่ต้องมองหาเพราะเขามาเร็วไปเร็วและนี่คือ The Return of Grab Bike Delivery รับส่งทุกอย่างที่มวลมนุษยชาติต้องการไม่ว่าจะส่งดอกไม้สั่งอาหารหรือไปเอาของสำคัญที่ลืมไว้ที่บ้านได้หมด Grab Bike Delivery สะดวกจริงราคาชัวร์